ทำไมมนุษย์เงินเดือนหรือว่าฟรีแลนซ์เนี่ยถึงเสียภาษีเยอะกว่าคนอื่นล่ะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สร้างเสริมประสบการณ์ภาษีครับสำหรับตอนนี้ครับเราจะมาคุยในเรื่องของรายได้ของมนุษย์เงินเดือนกับฟรีแลนซ์และการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครับหลายคนเนี่ยชอบพูดว่ามนุษย์เงินเดือนหรือว่าฟรีแลนซ์เนี่ยต้องเสียภาษีเยอะกว่าอาชีพอื่น มันเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า และทำไมถึงเป็นแบบนั้น เดี๋ยวพี่หนอมมาเล่าให้ฟังกันครับผมถ้าพร้อมแล้วครับอย่าลืมกดติดตาม TAXBugnoms แล้วไปฟังกันต่อเลยครับก่อนอื่นนะครับเรามาทำความเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากันก่อนครับโดยหลักของกฎหมายครับจะบอกว่าการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยมีสองวิธีครับสองวิธีที่ว่านี้เนี่ยให้เอามาเปรียบเทียบกันครับวิธีไหนคิดภาษีออกมาได้มากกว่าเนี่ยก็ให้เสียภาษีตามวิธีนั้นครับซึ่งก็ต้องบอกว่าไอ้วิธีการคำนวณสองวิธีที่ว่านี้นะครับเรามักจะคุ้นเคยกับวิธีที่เรียกว่าเงินได้สุทธิมากกว่าครับแล้วปกติเนี่ยมนุษย์เงินเดือนหรือว่าฟรีแลนซ์เนี่ยก็มักจะคำนวณภาษีออกมาครับในวิธีเงินได้สุทธิแล้วได้จำนวนภาษีมากกว่าเอ๊ะทำไมถึงได้มากกว่าใช่ไหมครับหลายคนอาจจะสงสัยแต่ว่าคลิปนี้ไม่อธิบายนะครับใครสนใจเรื่องนี้นะครับไปดูเพิ่มเติมได้ในศึกสิบสองภาษีครับสอนเรื่องภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาไว้เรียบร้อยแล้วไปดูกันเลยครับผมกลับมาประเด็นของเราครับที่เมื่อกี้พี่หนอมบอกว่ามนุษย์เงินเดือนหรือว่าฟรีแลนซ์เนี่ยเวลาคำนวณภาษีเนี่ยมันจะต้องเสียตามวิธีเงินได้สุทธิใช่ไหมครับซึ่งถ้าเกิดเราไปดูรายละเอียดของวิธีเงินได้สุทธิเนี่ยเราก็จะพบคำตอบแบบนี้ครับผมการคำนวณภาษีตามวิธีเงินได้สุทธิเนี่ยนะครับมันก็ต้องหาสิ่งที่เรียกว่าเงินได้สุทธิออกมาก่อนครับซึ่งเงินได้สุทธิเนี่ยมันมาจากอะไรนะครับมันก็มาจากตัวข้างบนเนี่ยแหละครับคือรายได้หรือว่าเงินได้ครับหักด้วยค่าใช้จ่ายหักด้วยค่าลดหย่อนครับเมื่อออกมาเป็นเงินได้สุทธิเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมาเสียภาษีตามอัตราภาษีที่มันเพิ่มขึ้นตามขั้นบันไดครับยิ่งเรามีเงินได้สุทธิมากแปลว่าอะไรก็แปลว่าเรายิ่งต้องเสียภาษีมากนั่นเองครับดังนั้นตอนนี้หลายคนน่าจะพอเดาออกแล้วว่าถ้าอยากจะเสียภาษีน้อยต้องทำยังไงครับ คำตอบก็คือทำให้เงินได้สุทธิมันน้อยที่สุดใช่ไหมล่ะครับแต่จะทำให้เงินได้สุทธิน้อยได้เนี่ยเราคงไม่ไปลดรายได้ถูกไหมครับอยู่ๆจะบอกว่าอุ้ยลดเงินเดือนหน่อยอันนี้ไม่มีใครทำแน่นอนแต่เราก็จะมองหาวิธีที่เรียกว่าการเพิ่มค่าใช้จ่ายหรือว่าเพิ่มค่าลดหย่อนครับซึ่งต้องบอกแบบนี้นะครับคำว่าค่าใช้จ่ายกับค่าลดหย่อนเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่ครับซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับมันจะสัมพันธ์กับประเภทของเงินได้ครับส่วนค่าลดหย่อนเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับตัวของบุคคลที่เสียภาษีครับใครที่อยากวางแผนภาษีอยากจัดการอะไรรัฐมีสิทธิประโยชน์ในการลดหย่อนภาษีให้เราก็ไปใช้หรือว่าไปซื้อหรือว่าไปทำตามเงื่อนไขที่รัฐกำหนดไว้ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ในการลดหย่อนภาษีกลับมาครับซึ่งตรงนี้ก็จะต่างกันถูกไหมครับค่าใช้จ่ายเนี่ยจะสัมพันธ์กับการมีรายได้ของคนคนนั้นครับมีรายได้หลายประเภทก็ต้องมาดูว่าแต่ละประเภทมันหักค่าใช้จ่ายได้แตกต่างกันยังไงในขณะที่ค่าลดหย่อนเนี่ยจะสัมพันธ์กับตัวของบุคคลนั้นเลยครับว่าเขามีการวางแผนภาษีหรือมีสิทธิประโยชน์อะไรในการลดหย่อนภาษีบ้างนั่นเองครับทีนี้กลับมาที่ต้นตอของมันก่อนครับก็คือเรื่องของเงินได้กับค่าใช้จ่ายครับซึ่งมนุษย์เงินเดือนกับฟรีแลนซ์เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรายได้ประเภทที่หนึ่งกับ สอง ครับมนุษย์เงินเดือนเนี่ยถือเป็นเงินได้ประเภทที่หนึ่งครับส่วนฟรีแลนซ์เนี่ยถือเป็นเงินได้ประเภทที่สองครับซึ่งเมื่อมนุษย์เงินเดือนกับฟรีแลนซ์เนี่ยมันถือเป็นเงินได้ในกลุ่มนี้แล้วเนี่ยปัญหามันเลยตามมาครับและมันเลยเป็นที่มาว่าทำไมมนุษย์เงินเดือนหรือว่าฟรีแลนซ์ต้องเสียภาษีเยอะเรามาดูกันต่อเลยครับความสัมพันธ์ที่ว่าครับก็อยู่ที่การหักค่าใช้จ่ายอย่างที่บอกไปครับในเมื่อค่าใช้จ่ายเนี่ยมันสัมพันธ์กับประเภทเงินได้ถูกไหมครับเรามีเงินได้ประเภทที่หนึ่งและสองพอมาดูในตารางนี้ครับจะเห็นชัดเจนเลยครับว่าเงินได้ประเภทที่หนึ่งและสองเนี่ยทั้งหมดนะครับรวมกันแล้วเนี่ยสามารถหักค่าใช้จ่ายได้สูงสุดเพียงแค่ หนึ่งแสน บาทเท่านั้นเองครับซึ่งการหักค่าใช้จ่ายของเงินได้ประเภทที่หนึ่งและสองครับเงินเดือนกับฟรีแลนซ์เนี่ยมันหักค่าใช้จ่ายได้แบบเหมาครับแบบเหมาอย่างเดียวด้วยนะไม่สามารถหักแบบอื่นได้หรือพูดง่ายๆอย่างที่เมื่อกี้พูดไปแหละครับทวนอีกทีหักได้สูงสุดเนี่ยทั้งสองประเภทรวมกันเนี่ยได้แค่ หนึ่งแสน บาทนั่นเองครับทีนี้เนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นแน่นอนสมมุติแบบนี้นะครับสมมติว่าพี่หนอมเป็นมนุษย์เงินเดือนครับที่มีรายได้ทั้งปีเนี่ยอยู่ที่หนึ่งล้านบาทแล้วก็เป็นฟรีแลนซ์ครับที่มีรายได้ทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ล้านห้าทำงานดีเนาะมีรายได้สูงใช่ไหมครับรวมกันนี่ก็สองล้านห้าแล้วแต่เห็นไหมครับว่าเงินได้สองล้านห้าครับหักค่าใช้จ่ายตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยได้สูงสุดแค่ หนึ่งแสน บาทเท่านั้นเองครับจะเห็นว่าเมื่อเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยการวางแผนภาษีจะต้องไปโฟกัสที่รายการลดหย่อนภาษีเท่านั้นครับแต่ถ้าเกิดมาเทียบกับเงินได้ประเภทอื่นครับสมมุติว่าเป็นประเภทที่แปดอย่างคนขายของออนไลน์ที่ซื้อมาขายไปเนี่ยการหักค่าใช้จ่ายเขาเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับว่าจากแบบเหมาอัตรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจากค่าใช้จ่ายตามจริงที่มีรายละเอียดหรือว่า detail ก็ได้จะเห็นว่าเพดานของค่าใช้จ่ายไม่ได้ถูกกำหนดที่ หนึ่งแสน ครับแต่มันจะเปลี่ยนไปตามเงินได้ที่เขามีแม้ว่าหลายคนจะบอกว่าอุ้ยแต่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาจริงมันก็มีต้นทุนมีอะไรมากมายที่หักได้น้อยนะแต่เห็นไหมครับว่าทางเลือกเขามีมากกว่าครับแม้ว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นจำนวนที่น้อยแต่ยังไงก็ตามครับมันมากกว่า หนึ่งแสน แน่ๆและนอกจากนั้นครับถ้าเกิดเขาเก็บข้อมูลดีมีข้อมูลรายละเอียดค่าใช้จ่ายทั้งหมดเป็นยังไงครับเขาก็สามารถเลือกหักค่าใช้จ่ายตามจริงได้ด้วยพอคิดแบบนี้เสร็จแล้วครับถ้ามองว่าเอ้ยยังไม่พอใจยังไม่แฟร์กลุ่มนี้เนี่ยถ้าธุรกิจดีไปได้สวยไปทำอะไรต่อครับไปจดทะเบียนเป็นบริษัทได้ในขณะที่มนุษย์เงินเดือนครับถ้าคุณทำงานดีทำงานเก่งรายได้สูงต้นทุนคุณจะมีมากแค่ไหนก็ตามกฎหมายไม่ได้สนใจครับกฎหมายให้คุณหักค่าใช้จ่ายได้สูงสุดแค่ หนึ่งแสน บาทเท่านั้นเองครับผมมาถึงตรงนี้เนี่ยมันจะไปเชื่อมต่อกับประเด็นที่สองครับนั่นคือเรื่องของค่าลดหย่อนครับหลายคนก็จะบอกต่อว่าเอ้ยอย่างนั้นเนี่ยมนุษย์เงินเดือนอย่างเราต้องทำยังไงล่ะก็ต้องวางแผนจัดการภาษีโดยเน้นที่รายการลดหย่อนภาษีถูกไหมครับเมื่อค่าใช้จ่ายใช้ไม่ได้ทางเลือกเดียวที่ทำให้เงินได้สุทธิลดลงเนี่ยก็คือรายการลดหย่อนภาษีครับซึ่งถ้าเกิดเราไม่วางแผนภาษีเลยเนี่ยรายการค่าลดหย่อนเนี่ยมันก็จะมีแค่ค่าลดหย่อนส่วนตัวเท่านั้นที่กฎหมายให้ครับอยู่ที่ หกหมื่น บาทเท่านั้นเองโอ้โหอย่างนี้ถ้าเกิดเราไม่จัดการวางแผนภาษีเป็นยังไงครับเสียภาษีเยอะแน่ๆเลยถูกไหมล่ะครับแต่พอพูดแบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนจะจบดีใช่ไหมล่ะครับอ่ะโอเคถ้าฉันใช้ค่าใช้จ่ายไม่ได้ฉันก็ไปค่าลดหย่อนดีกว่าแต่ต้องบอกแบบนี้ครับว่าค่าลดหย่อนที่เราใช้หรือที่เราจะหยิบมาใช้เนี่ยโดยส่วนใหญ่มันเป็นรายการลดหย่อนที่มีเงินเป็นองค์ประกอบสะส่วนมากเลยล่ะครับอย่างกลุ่มที่เขาฮิตกันครับพวกที่เป็นการเก็บเงินการลงทุนต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าต้องมีการใช้เงินไปซื้อครับไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตกองทุนหรือการสะสมเงินในกลุ่มเก็บเงินต่างๆเนี่ยทุกอย่าง เราใช้เงินจ่ายไปทั้งหมดครับสิ่งที่กลับมาตั้งคำถามเมื่อกี้ก็คือว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราจะวางแผนภาษีมันแปลว่าอะไรแปลว่ามนุษย์เงินเดือนหรือฟรีแลนซ์คนนั้นเนี่ยต้องมีการวางแผนหรือว่าจัดการการเงินที่ดีด้วยนะครับถ้าเขาไม่มีการวางแผนหรือจัดการการเงินที่ดีได้แปลว่าอะไรครับแปลว่าโอกาสในการวางแผนภาษีของเขาก็จะลดลงและเมื่อลดลงก็แน่นอนครับเขาก็ต้องเสียภาษีเยอะมากๆนั่นเองครับผมพี่หนอมเคยพูดคุยเรื่องนี้นะครับไว้ในรายการภาษีสังคมก่อนหน้านี้นะครับกับคำถามที่ว่าทำไมเงินเดือน หนึ่งแสน หลายคนถึงยังไม่พอใช้อันเนี้ยใครสนใจก็ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับเพราะมันเกี่ยวข้องกับการวางแผนจัดการการเงินไปจนถึงสิทธิประโยชน์ในการลดหย่อนภาษีถ้าสนใจอย่าลืมไปดูเพิ่มเติมได้นะครับผมมาที่อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่พี่หนอมมองว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเสียภาษีเยอะของมนุษย์เงินเดือนและฟรีแลนซ์โดยที่ไม่รู้ตัวนะครับนั่นคือเรื่องของภาษีหัก ณ ที่จ่ายครับโดยปกติครับความสัมพันธ์ของภาษีเนี่ยมันเกิดจากการที่เราคำนวณภาษีเงินได้ประจำปีขึ้นมาถูกไหมครับแล้วหักออกด้วยภาษีหัก ณ ที่จ่ายที่เราถูกหักไปในระหว่างปีกับภาษีครึ่งปีที่เราได้จ่ายล่วงหน้าไว้ซึ่งมนุษย์เงินเดือนกับฟรีแลนซ์เนี่ยไม่จำเป็นต้องจ่ายภาษีครึ่งปีนะครับกฎหมายไม่ได้กำหนดให้กลุ่มนี้ต้องยื่นดังนั้นความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยมันก็จะเหลือแค่ภาษีต้องจ่ายหักด้วยภาษีที่ถูกหักไว้ในระหว่างปีการหักภาษีรายจ่ายของมนุษย์เงินเดือนและฟรีแลนซ์เนี่ยมีความคล้ายกันอย่างหนึ่งครับก็คือคนที่จ่ายเงินได้หรือคนที่จ่ายรายได้ให้กับเราเนี่ยเขาจะหักภาษีไว้และการหักภาษีไว้ที่ว่าเนี่ยมันก็เป็นการจ่ายล่วงหน้าไว้ส่วนซึ่งการถูกจ่ายล่วงหน้าไว้แบบนี้เนี่ยถ้าแปลแบบตรงตัวชัดๆเนี่ยมันแปลว่าทางสรรพากรเนี่ยได้รู้ข้อมูลการมีเงินได้ของคุณแล้วซึ่งมนุษย์เงินเดือนและฟรีแลนซ์เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกับอาชีพอื่นถูกไหมครับสรรพากรรู้ว่าคุณมีเงินตั้งแต่แรกและคุณก็เสียภาษีล่วงหน้าไว้ตั้งแต่แรกแล้วดังนั้นภาษีที่คุณเสียเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขที่ชัดเจนก็จะเห็นจากระบบโครงสร้างที่วางไว้รู้เลยว่าพอมีเงินได้ตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดแล้วเขามีการคำนวณหักภาษีไว้ก็จะถูกหักไว้ก่อนชาวบ้านครับถ้าไปเทียบกับอาชีพอื่นอ่ะซื้อมาขายไปขายของเมื่อกี้เราไม่ได้มีการถูกหักภาษีไว้ล่วงหน้ามันแปลว่าอะไรแฝงอยู่ในนั้นรู้ไหมครับมันก็แปลว่าคนที่ไม่ถูกหักภาษีก็มีโอกาสที่จะหลีกเลี่ยงหรือหลีกหนีภาษีได้มากกว่าต่างกับมนุษย์เงินเดือนหรือฟรีแลนซ์ที่ถูกหักไว้แล้วโดยที่ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธอะไรเลยนั่นแหละครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับแต่เป็นประเด็นแฝงที่พี่หนอมอยากบอกว่ามันมีโครงสร้างหรือระบบของภาษีเนี่ยที่เอื้อให้กลุ่มคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนหรือฟรีแลนซ์เนี่ยต้องจ่ายภาษีไว้ล่วงหน้าเป็นจำนวนมากและถ้าเกิดวางแผนดีจ่ายภาษีน้อยก็ไปขอคืนได้ในขณะที่กลุ่มอื่นเนี่ยแม้ว่ามีรายได้และอาจจะมากกว่าแต่เขาเนี่ยไม่ได้มีข้อมูลที่รัฐจะรู้ไว้ล่วงหน้าหรือชัดเจนเหมือนกับกลุ่มมนุษย์เงินเดือนและฟรีแลนซ์เมื่อกี้ดังนั้นบางทีเราก็เห็นว่ากลุ่มคนที่ทำในเรื่องของธุรกิจหรือขายของอะไรพวกนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะหลบเลี่ยงแล้วก็หลีกหนีภาษีมากกว่าแล้วก็ใช่ว่าเขาจะตรวจเจอกันทุกคนจริงไหมล่ะครับ สุดท้ายท้ายสุดสิ่งที่เราเห็นจากเรื่องนี้คืออะไรนะครับก็ต้องบอกว่าพี่หนอมหยิบประเด็นตรงนี้นะครับขึ้นมาพูดคุยกันแล้วกันเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นครับว่าเหตุผลที่หลายคนบอกว่ามนุษย์เงินเดือนเสียภาษีเยอะเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้างก็แน่นอนครับอันดับแรกเรื่องของการหักค่าใช้จ่ายนะครับหักค่าใช้จ่ายได้แค่แสนเดียวเนี่ยถือว่าเป็นจำนวนที่น้อยมากเมื่อเทียบกับกลุ่มเงินได้ประเภทอื่นครับอันที่สองในส่วนของค่าลดหย่อนนะครับหักค่าใช้จ่ายได้น้อยแล้วจะวางแผนลดหย่อนภาษีก็ต้องวางแผนควบคู่กับการบริหารจัดการการเงินของตัวเองด้วยใครที่มีภาระเยอะหรือว่าอาจจะมีปัญหาในการบริหารจัดการเงินที่ไม่ดีก็ ทำให้อาจจะหมดโอกาสในการวางแผนภาษีไปได้ครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายเรื่องของการจ่ายภาษีล่วงหน้าครับ การถูกหักภาษีรายจ่ายตามที่กฎหมายกำหนดไว้เนี่ยก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้กลุ่มนี้เนี่ยต้องจ่ายภาษีไว้ล่วงหน้าเป็นจำนวนมากก่อน แล้วก็ค่อยไปขอคืนหรือว่าจ่ายเพิ่มเติมส่วนต่างในภายหลัง ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่หลบเลี่ยงหลีกหนีได้ค่อนข้างยากเลยละครับ ทั้งหมดนี้ครับก็คือสร้างเสริมประสบการณ์ภาษีในตอนนี้ครับ ใครมีความเห็นยังไง มีความเห็นเพิ่มเติมแบบไหน คอมเมนต์แลกเปลี่ยนไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ อย่าลืมฮะฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม TAXBugnoms ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ